ประกาศประกาศช่องของผมกำลังจะมี stream แล้วนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เวลา1ทุ่มถึง2ทุ่มเป็นต้นไปในวันศุกร์นะครับ แล้วก็เกมที่ผมจะนำมา stream เนี่ยผมต้องขอดูก่อนอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาในการที่ผมหยุด อัดคลิประยะเวลานานนะครับ ก็เลยมา stream แทนนะครับ ถ้าใครอยากจะมาดูก็มาดูพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันในวันศุกร์นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมดูคลิปของผมอย่างมีความสุขนะครับ มันสแกนเห็นแล้ว อ๋อชิปเป่งแล้ว เออ เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังนี้เลย เห็นอยู่ข้างหลังนี้ โอ้โห โดนเงา มึงจะดักกูอย่างนี้ไม่ได้ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับ ว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมยิงปืนค่อนข้างที่จะไปในทางที่แย่หรือก็คือห่วยนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่วงใหม่ของช่องผมนะครับ ก็คือรายการ Revolution of Myself นะครับ ซึ่งเป็นรายการที่จะมาเพื่อให้กำลังใจทุกๆคนนะครับ ที่พยายามฝึกฝน หรือก็ทำอะไรพยายามทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้ตัวเองพัฒนา แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันไม่พัฒนาสักทีหรือว่าไม่เก่งสักทีนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าช่วงที่ผมจะมา ลองทำอะไรที่ผมไม่ถนัดลองฝึกอะไรที่ผมไม่เคยทำนะครับ แล้วก็กำหนดเวลาดูและดูพัฒนาการของผมนะครับ ว่าให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าหากเราพยายามทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยแล้วเราพยายามด้วยใจจริงมุ่งมั่นจริงๆนะครับ มันจะพัฒนาเพียงแต่เราไปดูตัวนะครับ เป็นการทำไปเพื่อให้กำลังใจพวกคุณโดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้ผมก็จะอย่างแรกเลยตอนนี้ผมจะเริ่ม challenge นะครับ ฝึกโปรแกรมแรกก็คือการยิงปืนด้วย aimlab นะครับ คือผมไม่เคยฝึกเกมยิงปืนมาก่อนครับ แล้วผมรู้สึกว่า ผมได้ไปดูคนอื่นเขาเล่นกันนะครับ แล้วเขาก็ฝึกด้วยโปรแกรมนี้ก็เลยจะมาลองดูนะครับ ว่าถ้าหากผมฝึกโปรแกรมเนี้ย7วันเนี่ย ผมจะเล่น Valorant เก่งขึ้น หรือไปในทางที่ดีขึ้นแค่ไหนกัน ถ้าหากผมฝึกอย่างจริงจังนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่เคยฝึก aimlab ผมจะมาลองยิงให้ดูก่อนนะครับ ตาแรกอ่ะ Click to begin 4 3 2 1 ไปโอ้ย 30,000 คะแนน รู้สึกว่าคนอื่นได้เป็น 80,000 เลยไม่ใช่หรอ ถ้าหากผมเล่นแบบทั้งวันอาจจะเป็นคลิปที่ยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะตัดเรียกว่าการฝึกรอบสุดท้ายของแต่ละวันมาให้ทุกคนดูนะครับ ว่าในรอบสุดท้ายของแต่ละวันเนี่ยว่าผมเนี่ยพัฒนาไปมากแค่ไหนนะครับ ส่วนรอบนี้นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมฝึก aimlab ก็คือยิงครั้งแรกคือได้ 37,000 เราจะมาลองดูกันนะครับว่าท้ายวันเนี้ยผมจะได้เท่าไหร่ โอเค let's go 50,000 โอเค วันแรกได้ 50,000 ก็ถือว่าประทับใจนะครับ จาก 37,000 นะครับ จริงๆ คะแนนสูงสุดของผมนี่ก็คือ 60,000 เลยนะ แต่มัน 60,000 เป๊ะนะครับ 60,000 แบบ 60,000 ไม่เกิน 61,000 นะครับ แค่ 60,000 เฉยๆนะครับ ก็อยากจะเล่นให้ถึง 60,000 แต่ว่านี่คือผมแบบ ผมเล่นตั้งแต่ เรียกว่าไงดีตั้งแต่ตอน 2 ทุ่มยันตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งนะครับ เรียกว่า ตัวผมที่ไม่มีพรสวรรค์นี่คือต้องซ้อมหนักมากๆครับ แล้วก็ เนี่ยจนเจ็บมือไปหมดแล้วมันก็เลยได้แค่นี้นะครับ ผมหวังว่าพรุ่งนี้เนี่ยตัวผมจะสามารถทำคะแนนได้ดีกว่านี้นะครับ ไว้มาดูกัน 59,000 ก็ ใกล้เคียง 60,000 แต่ว่าก็ยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากรอบที่แล้วผมก็ได้ไป 55,000 เนาะ มันเพิ่มมาแค่ 5,000 นะครับ ก็ยังต้องฝึกซ้อมไปต่อไป โอเค 66,000 ว้าว วันที่ 3 ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ แต่ว่า ตามหัวข้อของคลิปนี้นะครับ ก็คือการฝึก aimlab 7 วันเพื่อทำให้เล่น Valorant เก่งขึ้น ก็คือผมจะต้องเล่น Valorant เก่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นผมขอบอกไปก่อนว่าสกอร์เท่านี้ ผมถือว่าผมพอใจแล้ว คือต่อจากนี้มันอาจจะไม่พัฒนามาก คือผมจะฝึก aimlab ควบคู่กับการเล่น Valorant ไปด้วย เพราะผมคิดว่าการที่ผมเล่นแต่ aimlab มันไม่สามารถทำให้ผมเก่งขึ้นได้ เพราะว่า aimlab เนี่ยมันทำให้ผมได้แค่ความเรียกว่าอะไรอะความแม่นยำนะครับ ผมก็เลยจะลองเล่น Valorant ควบคู่ไปด้วยเพราะ Valorant เนี่ยมันมีหลายสิ่งที่ต้องฝึกใน Valorant ไง ก็คือเช่นการเดินการเรียกว่าการคุมโซนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ หลายอย่างที่เรียนรู้ไม่ได้ใน aimlab นะครับ มันมีหลายอย่างที่เรียนรู้ไม่ได้ใน aimlab นะครับ เพราะฉะนั้นก็โอเค แล้วเจอกันใหม่ Day 4 69,000 ก็ อันนี้ไม่น่าประทับใจครับ มัน <laughs> แทบจะไม่เพิ่มเลย มันเพิ่มจากรอบที่แล้วแค่นิดเดียวนะครับ ก็ ต้องเอาใหม่ 67,000นี่คือผลของการที่ผมฝึกซ้อมไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็จริงๆผมควรจะต้องได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าเนื่องจากว่า บางทีผมก็ต้องหยุดไม่มาซ้อมนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ใช่ content creator ที่เรียกว่า หาเงินเลี้ยงชีพจากการเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็เลยช่วงกลางวันเดี๋ยวผมต้องไปทำงาน เพราะฉะนั้นก็ทำให้ผมไม่มีเวลาฝึกซ้อม ก็ ทำให้สกอร์ผม drop นะครับ ก็คงต้องดูวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง 70,000เหรอ โอเค 70,000ก็70,000นะครับ รู้สึกว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ได้พัฒนาเลยจริงนะครับ ทางด้านของการยิง แต่ผมคิดว่า อันนี้เนี่ยมันเพียงพอสำหรับที่จะเอาไปใช้ในการเล่นจริง เอาไปใช้ในการแข่งขันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มาดูวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ วันสุดท้ายนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ โอเคครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของวันแข่งการฝึกนะครับ ก็คือวันที่ 7 นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับ ว่าทำไมผมถึงมาอยู่หน้านี้นะครับ ก็เนื่องจากผมคิดว่าการฝึก aim Lab เนี่ยมันเพียงพอแล้วนะปัจจุบันนี้แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเล่น Valorant แบบจริงจังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมขาดสิ่งที่สำคัญหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือประสบการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องมาหาประสบการณ์จากคนที่เคยเล่นมาก่อนนะครับ โดยการดูแล้วก็ copy ในพวกที่ pro player เขาเล่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มจากชาวด้วยแหละ เพราะว่าผมคิดว่าชาวนี่เขาเป็นเทพเจ้าแห่ง FPS นะครับ เขาช่วยผมได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลย
Kind of peeking to be a little.
เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า Pistol
โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คือหมดวันของผมแล้วนะครับหมดวันของผมแล้ว ซึ่งก็เรียกว่าดูไปหลายคลิปอยู่นะครับ แต่ว่าผมตัดมาแค่ช็อตสั้นๆ ก็เลยดูเหมือนจะไม่หลายคลิปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณช่องต่างๆด้วยนะครับ อย่างเช่นช่อง บุญบูเกมนะครับ เพราะว่าเขาทำให้ผมได้รู้นะครับ เทคนิคการเล่นใหม่ๆ อย่างเช่นการเล่นปืนพก การเล่น snipe แล้วก็การเรียกว่าการกระโดดยิงอะไรพวกนี้นะครับเขาสอนผมไอ้เรื่องที่ประมาณว่าแบบปืนพกมันสามารถกระโดดยิงได้อะไรพวกนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณช่องพวกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราไปดูกันในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเล่นดีขึ้นแค่ไหน แล้วเจอกัน